ขอดูของคนเกิดราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่าราศีของคุณเป็นยังไง ดวงดีดวงเลิศแค่ไหน มีอะไรจะเตือนหรือว่าอะไร อย่าลืมว่าไพ่นี้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าถ้าถ้าไม่ดีจะได้ป้องกันแก้ไข แต่ถ้าได้ดีก็เหมือนกัน เราก็ต้องไม่ประมาทชีวิตนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ เหนื่อย ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คนเกิดราศีธนูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ราศีธนู จะปังไหม ดวงจะเฮงจะปังหรือว่าอย่างไร โอ้ยราศีธนู อยู่ในการต้องระวังตัวนะ คนจะเบียดจะเบียน จะ เบียดเบียนชีวิต จะเบียดเบียนเรื่องเงินเรื่องทองของคุณกับคุณนะ ชีวิตคุณเนี่ย คุณเหมือนนะ เก็บเงินเก็บทองห้าเหรียญน่ะ แต่คุณก็จะจะมีคนเหมือนว่าชะตาพื้นฐานชะตาของคุณให้ระวังในเดือนมิถุนายนนี้นะ การเงินคุณมีแต่คุณชะตาคุณนะเหมือนจะต้องมีเรื่องให้ขัดใจให้โกรธให้เคือง มีคนจะเบียดจะเบียนจะโกง แต่คุณเป็นราชินีแห่งความสำเร็จหนึ่งไม้เท้า คุณคิดจะทำอะไรคุณมีความสำเร็จให้นะคะ คน นะ คุณมีความสำเร็จให้ แต่ชีวิตคุณเนี่ย แค่คนเบียดเบียนนั้นยังไม่พอนะ ราศีธนู คุณแบกภาระไว้หนักอึ้งนะ แบกภาระภาระคุณมีเยอะแต่คุณก็สู้นะ ภาระเรื่องมันเหมือนเหมือนคุณแบกภาระสิบคทาเนี่ย คุณอุ้มไว้เลยสิบตัว คุณก็แบกมานาน ภาระผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไร เหมือนการเงินการใช้จ่ายของคุณมีเยอะ แต่คุณพอมีเงิน คนก็จ้องยังยังยังเบียดเบียนคอยลักขโมย แต่ไม่เป็นไร ราศีของคุณก็มีความสุข เป็นหญิงแกร่ง หญิงเก่ง หญิงที่ว่าทำได้นะ ฉันทำอะไรก็ได้ ฉันเป็นหญิงแกร่ง ผู้หญิงคนนี้นะเหมือนว่าสู้มาแล้วทั้งชีวิตเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่เนี่ยในกองข้าวชะตาของเดือนมิถุนายนนี้คือว่าคุณอุดมสมบูรณ์คุณมีความสุขใช้ชีวิตแบบล้านลามีความสุข แต่หมายหมายถึงว่าคุณให้คุณระวังเลยเลยที่ถ้าคนไม่เบียดเบียนคุณคุณให้คุณระวังว่าคุณจะเกิดเหมือนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือคนขโมยของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังเดือนนี้เดือนเดียวแต่คุณโอ้ยสามถ้วย สามถ้วยของคุณคุณสังคมกับเพื่อนกับฝูงคุณมีความสุขคุณมีเพื่อนมีฝูงคุณอยู่ในสังคมของคุณแบบมีความสุขนะคะ แปดถ้วยก็ความสุขคุณมีความสุขคุณอยู่ดีๆมีความสุขอะไรเงี้ยแต่คุณก็ยังมีความมีความสุขกับในกลุ่มเพื่อนแต่สุขนั้นคุณต้องขอเตือนว่าต้องระวังความสุขที่คุณว่าเฮฮา จะไปไหนเดินทางหรืออะไรแล้วแต่คุณหันหลังให้ความสุขแต่แปดถ้วยเนี่ยแปดถ้วยคุณหันหลังคุณกลับว่าเหมือนจะมีเรื่องเดือดที่หันหลังให้ความสุขเนี่ยถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวกับความสุขคุณหันหลังก็เท่าคุณจะเอาจะเปลี่ยนจากสุขมาเป็นทุกข์ไงคุณหันหลังให้ความสุขให้คุณเพราะฉะนั้นคุณดูไพ่ใบเนี้ยชีวิตคุณลันลาการเงินคุณไม่ขาดคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคุณเป็นหญิงแกร่งทั้งข้างหน้าข้างบนเนี่ยใครมาทำร้ายคุณไม่ได้คุณเหมือนแมวก้าวชีวิตดีแล้วก็ขึ้นดีแล้วก็ลงดีขึ้นดีลงคุณใช้ชีวิตอย่างนั้นลาแต่คุณก็ต้องไม่ลืมว่าคุณมีปัญหาแบกภาระของคุณอยู่นะจะไปตรงกับใครก็ช่างนะ แต่ว่าอันนี้คือชะตาชะตาจะต้องสูญของของหาย เหมือนจะเกิดอะไรนิดๆหน่อยๆนะไม่งั้นก็เจ็บหัวตัวร้อนไอ้เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ แต่ว่าภาระนะคุณมีคุณมีเต็มที่เลยภาระที่คุณมีคุณมีอยู่ในมือแต่คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบล้านลาได้นะแต่ความความถึงยังไงคุณก็มีความถึงคุณหันหลังให้เหมือนได้เลยแปดเนี่ย ทุกข์มั่ง สุขแบบมีกังวลอ่ะแปดถ้วยอ่ะถ้าคุณไม่ทุกข์คุณก็มีสุขแบบมีกังวลนะเลยแปดถ้วยเพราะว่านี่ที่บอกว่าสุขแบบมีกังวลน่ะถ้ามีตัวอื่นมาก็จะเป็นทุกข์ตัวนี้ราชินีหนึ่งถ้วยนี่ใครจะไงก็ได้ เดือนนี้ฉันเป็นราชินี ถ้าเป็นดวงของผู้ชายดูก็ฉันก็เป็นราชินีเกณฑ์ถึงเป็นผู้หญิงฉันก็เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่นะคะเนี่ยเดือนนี้ฉันใช้ชีวิตแบบมีความสุขฉันนั่งบนกองเงินกองทองเนี่ยจริงอุดมสมบูรณ์เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเอาตัวนี้และเนี่ยผู้หญิงรวยนั่งอยู่ฉันเก่งผู้หญิงเก่งนี่ราชินี ถือถ้วยคือว่าความสุขแห่งถ้วยนะคะล้นเหลือคุณมีอำนาจคุณมีความสุขนะหนึ่งถ้วยแล้วนี่ราชินีเนี่ยแมวเก้าชีวิตเนี่ยราชินีนะถือไม้เท้าถือคทาให้ความสำเร็จคุณทุกอย่างคุณมีสิ่งดีๆแต่คุณก็มีห้าดาบห้าดาบเนี่ยคุณจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทำงานจะมีการขัดแย้งจะมีการงอนจะมีการทะเลาะแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะจะมีอยู่ในตัวคุณถึงยังไงชะตา สุดท้ายคุณก็เจ้าชายหนึ่งเหรียญคุณเวลาคุณมีปัญหาคุณก็มีคนช่วยเหลือ เรื่องเงินนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยเจ้าชายหนึ่งเหรียญเนี่ยถึงจะไม่ได้เป็นเศรษฐี แต่เขาก็ไม่ได้ให้คุณขาดเงินนี้ก็ใช้ไปเรื่อยๆเจ้าชายเนี่ยคือยังเป็นคนรุ่นหนุ่มไม่ไม่เหมือนราชาคนแก่ๆนั่นคุณได้เป็นเศรษฐีเหรียญของคนเป็นเศรษฐีแล้ว แต่นี้เจ้าชายหนุ่มๆก็ยังเป็นแบบว่าเงินทองยังต้องขอพ่อพ่อแม่อยู่ยังแต่ว่ามันก็มีใช้ได้ตลอดชีวิตคุณนะที่มีไพ่ไม่ดีเนี่ยมีแค่สามใบนอกนั้นดีหมดเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณนี่คือ ในเดือนมิถุนายนนี่ก็เดือนดีของคุณเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวระวังตัวเรื่องอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าทะเลาะกับเพื่อนอย่าระวังให้ของหายเท่านั้นนอกนั้นคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะบางครั้งคุณก็เบื่อความสุขเนี่ยคุณหันหลังให้แต่คุณก็หนีไม่พ้นเพราะว่าคุณเด่นไง เดือนนี้คุณเด่นนะคะเดือนนี้คุณเดือนเด่นเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเท่ผู้หญิงสวยผู้หญิงมีเงินผู้หญิงล้านลาแต่คุณอย่าลืมตัวไปแต่อันเนี้ยไพ่นี้จะแม่นหรือไม่แม่นคุณต้องไปดูกับนักษัตริย์ด้วยนะคะที่แบบว่าเกิดจะเกิดคุณเกิดปีลายปีม่อปีวอกปีชวดปีฉลูคุณไปดูด้วยว่าไพ่ของคุณในเดือนนี้ดีไหมถ้าดีทั้งสองอย่าง ประกอบก็เป็นผลบวกนะคะถ้าไม่ดีก็ทอนลงไปนะคะขอให้โชคดีค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ